กินไปไง
อ่ะหนูให้
ค่ะ
ตา
กินไปไง
หลังหลังหลังจากเอาเราตาพร้อมนะค่ะหลังจากนี้หลังจากเราได้กาแฟมาแล้วนะคะเราจะต้องทำการดมก่อน
กินไปไงวะ
ทำการดมนะคะทุกคนจะวนแล้วก็ดมกลิ่นนะคะว่า
อันเนี้ย
มีกลิ่นแบบไหนบ้าง
อันเนี้ยหอม แบบแบบดมแล้วมันเนี่ย
อาจจะได้อธิบายอันนี้ค่อย จับเวลานะคะเราก็ทิ้งเอาไว้สัก
ไหนครับผ้าเช็ดยัง
สี่นาทีนะคะ เราจะทิ้งไว้สี่นาทีนะคะแล้วเราค่อยมารอดูผลกัน
เอาต้องถังขยะมาข้างรถอยู่ไหม
เราจะตักกากกาแฟออกมาก่อนนะคะหลังจากนี้
ก่อนก่อนแล้วก็ค่อยกด กรอบกากกาแฟด้านบน
ปึ๊บตักกากกาแฟออกมานะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม
ไม่ต้องลึกเออ
ครับผม
กรอบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วด้านบนก่อน
อ๋อได้ครับได้ครับ โอเคได้ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ เอ๊ะพี่มุอยู่ไหมจัดส่งอ่ะ
อยู่ค่ะ
เพื่อเทส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟืดปึ๊ดขึ้นจมูกกลายเป็นอย่างอื่นไป จะชงเพื่อ
ดังๆต้องปุ๊บเข้าไปเยอะๆโอ้โห
หารสชาตินะคะ